เจดีย์ร.9นี่ต้องการที่จะ สื่อ เลข9เลขของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย แต่ในความคิดอยากจะทำเป็นเจดีย์ด้วย ถ้าทำได้นะฮะ ทำเจดีย์ ก็ออกแบบเจดีย์สำหรับเลข9โดยตรงไม่เกี่ยวเจดีย์วัดเจดีย์มันที่เอาไว้สิ่งที่เป็นมงคลก็ตรงนี้สำหรับช่างเนี่ยนะเขาออกแบบสำหรับให้มันเข้ากับเลข9แล้วก็ทรงของเจดีย์ก็ถ้ายอดแหลมก็ไม่ได้ ถ้าเป็นพระปรางก็ไม่ได้การนี้ก็เอามาผสมกันระหว่างพระปรางกับเจดีย์ที่ใช้สีน้ำเงินเพราะต้องการเน้นสีทองเจดีย์ให้เด่นชัด ก็เลยต้องใส่ความเป็นกลางคืน ให้สีคล้ำแล้วก็ใส่พระจันทร์ใส่ดาว มีดอกไม้สีทอง2ดอกเป็นอีกดอกหนึ่งก็พออีกดอกก็เพียง เป็นสัญลักษณ์ของรัชกาลที่9เป็นดอกไม้มงคลพอเพียง คำว่าพอเพียงนี่มันเป็นประโยชน์ซึ่งไม่จำเป็นต้องสอนนะฮะ ถ้าคนรู้จักนะ แต่พระเจ้าอยู่หัวเป็นคนที่ว่าใช้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจเป็นเรื่องการเงิน เศรษฐกิจนี่เป็นเรื่องการเงินโดยตรง แต่ถ้าแข่งขันกันด้านความมั่งคั่งนะมันอันตราย ทั่วโลกจะรบกันหมด แต่เศรษฐกิจมีเศรษฐกิจพอเพียงคือการเงินซึ่งพอเพียง พอกินพออยู่พอกินพอใช้ พระองค์ดำรัสไว้ในทีวีจำได้ว่า ถ้าประชาชนพอเพียงมีความสุขฉันก็มีความสุข และทั้งโลกเป็นอย่างนั้นนะถ้าคนในโลกพอเพียงมีความสุขโลกก็มีความสุข พระเจ้าอยู่หัวเป็นมหาบุรุษของโลก ไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่ง ไม่ใช่พระจักรพรรดิ แต่เป็นอริยกษัตริย์ ผู้ทรงภูมิธรรมชั้นสูง ซึ่งยังประโยชน์แก่มนุษยชาติโดยรวม